โอเคครับ ทดลองอะไรครับ นมอะไรครับ
นมวิเศษกับ สีมหาสนุก
โอเคอาคุณน้องกับเพื่อนๆอยากดูแล้วไหนทำยังไงลองอธิบายให้เพื่อนๆกับคุณครูฟังบ้างเร็วครับ ใส่อะไรก่อน
ใส่ สีผสมอาหาร
อ่าพูดดังๆเลย ตึงอ่า <laughs> แล้วยังไงต่อครับ อ่า อุ้ย สวยแล้วนะเป็นรูปอะไรแล้วครับ อ่าเร็วแล้วยังไงต่อ มิเกลเอาใส่เลยลูก ของลูกอาจารย์ไหนครับทำเลย น้ำมนต์องุ่นน้องแกรนทำได้เลยลูก โอเค อ้าวแล้วยังไงต่อ เอาทีนี้ไปจุ่มอันนั้นเร็ว ไปจุ่มน้ำยาล้างจาน ไปจุ่มซันไลต์แล้วเอาไปแตะดูเร็ว ครับผม เอาไปจุ่มที่สีเลยแล้วลองดูเลยว่าเป็นมันเต้นระบำไหม หรือว่ามันมันเป็นยังไง ว้าว
อุ้ยของฉันมันเยอะกว่าพี่ตัง พี่พี่ตังพี่ตังพี่ตัง
เออ
แอนมันมัน
อ่าของน้องแกรนสวยของน้องแกรนสวย
มันเหมือนสีอะไรผสมกันเลยอ่ะ
อุ้ยนี่สวยจังเลย อ่า
เร็วหมดแล้ว
อุ้ยนั่นได้ไงเห็นไหมมันเต้นระบำอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมครับ
เต้นเหรอ เต้นเองเต้นเอง
น้องแกรนเต้นระบำไหมอะลูก อ่า นั่นไงครับ ตึงตึง
คนคนคนอุ้ย
นางเงือก